วัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่องที่สอดแทรกสาระและความสนุกสนานบันเทิง วันนี้เรามีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับสกุลเงินของประเทศต่างๆบนโลกใบนี้มาบอกกันค่ะ สกุลเงินนะคะเป็นสิ่งที่ทุกประเทศต้องมี เรียกได้ว่าเงินตรานั้นใช้สำหรับการแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศ แน่นอนที่สุดค่ะ แต่ละประเทศนั้นค่าเงินย่อมแตกต่างกัน โดยที่ขึ้นอยู่กับหลากหลายปัจจัยของแต่ละประเทศนั้น เช่น อัตราเงินเฟ้อ อัตราดอกเบี้ยของแต่ละประเทศ วันนี้เราจึงมีบทความดีๆเกี่ยวกับ สิบ อันดับสกุลเงินที่มีมูลค่าน้อยมากที่สุดในโลกเลยค่ะ อื่นต้องขออนุญาตฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ตอนต่อไปนะคะ อันดับ สิบ สกุลเงินเรียว เป็นค่าเงินของประเทศกัมพูชานะคะ เรียกได้ว่ามีมูลค่าที่ถูกมากๆ เมื่อเปรียบเทียบกับอัตราต่อรองของดอลลาร์สหรัฐ ประเทศกัมพูชานั้นเป็นประเทศเล็กๆค่ะ ที่ไม่ได้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาหมุนเวียน เช่นเดียวกับประเทศอื่นข้างต้น ด้วยเหตุนี้เองค่าเงินของประเทศกัมพูชาจึงถูกลงอันดับ เก้า สกุลเงินกวารานีของประเทศปารากวัย ว่าเป็นประเทศที่มีเงินค่าเงินต่ำมากเลยค่ะ จากตั้งอยู่บนสองฝั่งของแม่น้ำ ทำให้ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาหมุนเวียนในประเทศนี้ ประเทศที่ไม่ได้รับการสนับสนุนที่เพียงพอ จึงทำให้มีค่าเงินที่ต่ำลง อันดับ แปด สกุลเงินซอมของประเทศอุซเบกิสถานค่ะ เป็นประเทศที่รายล้อมไปด้วยภูเขา เหตุที่ประเทศนี้มีค่าเงินที่ถูก รัฐบาลได้มีนโยบายต่างๆ เพื่อต้องการลดค่าเงินสำหรับดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาลงทุน โดยการกระทำเช่นนี้ของรัฐบาลนะคะ เรียกได้ว่าได้รับผลตอบรับที่ดีอย่างสูง ซึ่งยอมแลกเปลี่ยนค่าเงิน เพื่อให้ได้รับการยอมรับและการลงทุนจากต่างชาติมากขึ้น อันดับ เจ็ด สกุลเงินกีบ เป็นสกุลเงินจากประเทศเพื่อนบ้านเรานั่นเอง ซึ่งก็คือประเทศลาวนะคะ โดยประเทศลาวแท้จริงแล้วนั้นไม่นิยมใช้เงินกีบในการใช้จ่ายใช้สอยค่ะ จึงทำให้ค่าเงินกีบนั้นลดลงเรื่อยๆ อันดับ หก สกุลเงินลีโอน เป็นค่าเงินของประเทศเซียราค่ะ เพื่อนเคยได้ยินประเทศนี้ไหมคะ สกุลเงินลีโอนนะคะ นับว่ามีมูลค่าต่ำมากเช่นกัน เนื่องจากเป็นประเทศขนาดเล็กมากเลย ตั้งอยู่ในทวีปแอฟริกาค่ะ และไม่ค่อยเป็นที่รู้จักของต่างชาติ อีกทั้งยังไม่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลด้วยค่ะ จึงทำให้มีมูลค่าของเงินถูกลงเรื่อยๆ อันดับ ห้า สกุลเงินฟรังจากประเทศกินีค่ะ สาเหตุที่ทำให้คุณค่าของเงินนั้นถูก เนื่องจากประเทศนี้ขึ้นชื่อทางด้านปัญหาการคอร์รัปชัน ทั้งยังประสบปัญหาด้านการเมืองการปกครอง รวมถึงเศรษฐกิจที่ทำให้ค่าเงินของประเทศนี้ยิ่งถูกลงเรื่อยๆค่ะ อันดับ สี่ สกุลเงินรูเปีย เป็นสกุลเงินจากประเทศอินโดนีเซียนะคะ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ค่าเงินถูกนั้นมีสาเหตุมาจากค่าเงินเฟ้อจากวิกฤตเศรษฐกิจโลก จนณตอนนี้ภาวะโควิด ค่าเงินของประเทศอินโดนีเซียยังไม่มีมูลค่าที่สูงขึ้นจากเดิมแม้แต่น้อยเลย อันดับ สาม สกุลเงินเซาตูเมและปรินซิปี หลายคนอาจไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับค่าเงินของประเทศนี้นะคะ เป็นสกุลเงินของประเทศเซาตูเมและปรินซิปีค่ะ นับว่าเป็นประเทศที่มีขนาดเล็กอีกประเทศหนึ่ง และมีประชากรเพียงแค่ หนึ่งแส นห้าหมื่น คนเท่านั้น จึงทำให้ค่าเงินของประเทศนี้มีมูลค่าที่ถูกลง อันดับสอง สกุลเงินดอง เป็นสกุลเงินของประเทศเวียดนามนะคะ เรียกได้ว่าค่าเงินที่ถูกขนาดนี้เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับภาครัฐที่ได้ออกมาปรับอัตราเงินในประเทศ จนเป็นเหตุให้เกิดความไม่เสถียรภาพ รวมถึงปัจจัยต่างๆภายในประเทศอีกด้วย จึงทำให้สกุลเงินดองของประเทศเวียดนามมีมูลค่าลดลงเรื่อยๆค่ะ มาถึงอันดับหนึ่งกันบ้างนะคะ อันดับหนึ่งนั่นก็คือ สกุลเงินเรียวของประเทศอิหร่านนั่นเอง นับว่าเป็นประเทศที่มีสกุลเงินที่ถูกที่สุดในโลกเลยค่ะ จากปัจจัยต่างๆในด้านเศรษฐกิจทำให้ค่าเงินของประเทศอิหร่านมีมูลค่าลดลงเรื่อยๆ จบไปแล้วนะคะ กับบทความที่เกี่ยวกับ สิบ อันดับสกุลเงินที่มีมูลค่าน้อยที่สุดในโลก หากใครสนใจอยากซื้อเก็บไว้ในอนาคตก็ไม่แน่นะ อาจมีมูลค่าสูงขึ้นก็เป็นไปได้ค่ะสุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเนื้อหาการจัดอันดับแบบนี้ ขออนุญาตฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดกับข้อมูลดีๆของคลิปการจัดอันดับต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ